กบ
พระครู
เอาตัวนั้นมา
พระครูโสภิตยานประยุทธ์นะครับเจ้าคณะตำบลสูงเนินเจ้าวาดวัดป่าสูงเนินดูการก่อสร้างอาคารอาจารย์ครับ ตัวนี้เราเพิ่มขึ้นเราจะทำแบบไหนครับแยกชายหญิงหรือว่าเป็นอาคารตัวโล่ง
สายวัดป่า อุบาสกอุบาสิกาพระสงฆ์
โอ้อาจารย์มันแต่ก่อนเรามันไม่ได้แยกเนาะ
รวม
รวม
อันนี้โดยแยกออก
อ๋อครับ
น้ำปนะ อูน้ำ
น้ำปานะ
อูน้ำ
ครับ
อูน้ำของ อุบาสกอุบาสิกาอูน้ำของพระสงฆ์
บางทีทุกวันนี้ไม่ได้แยกบางทีจับก็ต้องถวายใหม่ใช่ไหมครับอาจารย์ครับครับผม นะครับพระครูโสภิตยานประยุทธ์เจ้าคณะตำบลสูงเนินเจ้าวาดวัดป่าสูงเนินนะครับ ท่านก็มาดูการ บูรณะปฏิสังขรณ์วัดญาณโสภิตวนาราม วัดป่าสูงเนินอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับ เราดูช่างทำงานนะครับ ช่างในสั่งตรงมาจากสุรินทร์เลยนะครับสุรินทร์ใช่ไหม <laughs> อยู่ที่วัดญาณโสภิตวนารามวัดป่าสูงเนินอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับวันนี้วันที่ 22 มกราคมนะครับ ดูการบูรณะปฏิสังขรณ์ ศาลาปฏิบัติธรรมวัดญาณโสภิตวนารามโดยพระเดชพระคุณท่านพระครูโสภิตญาณประยุทธ์ เจ้าคณะตำบลสูงเนินเจ้าวัดวัดป่าสูงเนินนะครับเพื่อญาติโยมได้ใช้ ปฏิบัติธรรมนะครับ เราแยกชายหญิงมีห้องน้ำเพิ่มเติมแล้วนะครับตัวอาคาร เมื่อประมาณสัก10 ปีที่แล้วอาคารนี้ถือว่าใหญ่มากนะครับแต่ปัจจุบัน มันไม่ใหญ่แล้วนะครับญาติโยมมาถือศีลปฏิบัติงาน ช่วงวันสำคัญของพุทธศาสนาก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ช่างในรูปแบบเราจะทำออกมาเป็นยังไงเป็นห้องหรือว่ากันทึบ
กันห้องมันเป็นห้อง
เป็นห้องเลยได้
ห้องโถงห้องใหญ่เลยห้อง
ห้องโถงใหญ่เลย ปิดทึบไหมอาจารย์ให้ปิดทึบไหม
หน้าต่าง
อ๋อใส่หน้าต่างปิดทึบเลย
ครับหน้าต่าง พอตาม แนวดูตามแนวรูปแบบของเก่ามาเลยกอมาอย่างนี้
รูปแบบของบันไดเรา ยิงตรงมาเหมือนเดิมใช่ไหม
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
เดินเข้าตรงนี้แต่จะเพิ่มเป็นประตูข้างหน้าเนาะ
เหมือนเดิม
ถ้าทึบแล้วมันก็จะกันมาได้เนาะ
ร่วมบุญ บูรณะ ปฏิสังขรณ์ศาลาปฏิบัติธรรมวัดญาณโสภิตวนารามวัดป่าสูงเนินนะครับ ซึ่งงบประมาณการ บูรณะ1,300,000 บาท สามารถร่วม บุญออนไลน์ตามกำลังศรัทธาได้ที่บัญชีธนาคารออมสินสาขาสูงเนินเลขที่บัญชี 052-480-559-450 นะครับชื่อบัญชี วัดญาณโสภิตวนารามนะครับ ก็สามารถร่วมบุญกันได้นะครับ